สวัสดีค่ะหนึ่งวันที่หนองบัวลำภูเราไปไหนบ้าง ตรงนี้ก็คือร้าน ซียูข้าวต้มนะคะ คือแบบอร่อยกินเกลี้ยงจาน แต่สิ่งนั้นคือมาจากตลาดค่ะ แล้วนี่คือร้าน The Container Cafe นะคะ ร้านนี้ก็บรรยากาศดี กาแฟอร่อย แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็น่ารักดูแลดีนะคะ ร้านที่สามก็คือจะเป็นปริญญาครัวปริญญานะคะ ร้านนี้คือชอบมากก็คือ
หมดถนัด
เมี่ยง
เกษตรสุขใจไปกับลุงชูนะคะลุงชูพากิน
คำลำ
อืม
เมี่ยงครับเมี่ยง
เมี่ยงนะคะ
ลุงชูสอนหน่อยนะคะว่าใส่อะไรบ้าง
ใส่ทุกอย่างครับ
อ้าวฉันใส่ถั่วก่อนได้ไหมคะ
ได้ครับได้ ใส่ด้วย
มีมะพร้าวคั่ว
มีพริก
มีพริก
หอมครับหอม
มีมะนาวด้วยนะคะ หอม
ไข่ครับเดียวก่อน
ตะไคร้
มีอะไร
สมุนไพรมากเลยนะคะวันนี้
ถั่ว ตักไปตักมากกว่าไหลเลย
<laughs>
บอกแล้วว่ามันจะคำใหญ่นะคะมันจะเข้าปากไม่ได้ไง
หมดแล้วนะครับน้ำจิ้มครับ
ใส่น้ำจิ้มไป
อ่าแล้วก็ห่อครับ
เดี๋ยวตอนเอาเข้าปากนะคะ
ห่อนะคะ เอาสองท่านนี้กำลังจะเอาเข้าปากแล้วนะคะ
ขออนุญาตนะครับ
อืม ยังไงบ้างคะ
อืม
เป็นยังไงคะลุงชู
<laughs> คุยยังไม่ได้นะแกเคี้ยวอยู่
บอกยังไม่ได้นะคะตอนนี้ว่ารสชาติเป็นยังไง
หอม
อืม
ตะไคร้
อืม
อืม
ข่า
อืมอืม
มะหวานน้ำจิ้ม
สมุนไพร อืม
แล้วก็มีเนื้อกุ้ง
อืม
อืมภาพรวมอร่อย
โอเค
สุดยอด
อ๋อ
โอ้คุณเอ็มอ่อนครบหรือยังคะ
ยังเลยค่ะฉันมาแต่ดู
อืม
เหลืออะไรเหลือแกง
แกงเห็ดเผาะ
อย่างเดียวใช่ไหมครับ
ค่ะ เราเป็นลูกค้ารายแรกของร้านนะคะ
อะไรแรก อืมเข้าไปอ่ะ
ว่า
นี่นะคะ
นี่คำใหญ่อ่ะ
ห่อไปเลยนะคะ
มันจะเข้าปากได้ไหมเนี่ย
เข้าไปใน ตาสวดเลย <laughs> อร่อยใช่ไหมคะอืม ทานสมุนไพรเลยนะคะ วันนี้เราเป็นเมนูสมุนไพร
นี่คือรูปร่างหน้าตาของเมี่ยงคำลำพูนะคะ เขาก็จะมีใบชะพลูแล้วก็มี
กินยังค้ำกัน
ใบ
ลวก
กลีบของดอกบัวนะคะดอกบัว
ลูกมายังไม่สุกดี
เหมือนกินแล้วคันคอ
หลวงนะคะ สีชมพูสวยงาม
ใช่
แล้วก็นี่คือ
ถ้าคนถ้าคนแก่นิดนึงก็จะ
บรรดามีเครื่องเคียงต่างๆนานานะคะ ส่วนรายการนี้ก็คือแกงเห็ดเผาะนะคะ จะมีความคัน เมนูนี้เขาไม่คิดตังค์นะคะ ไปต่อกันที่ขวัญตาผ้าไทยนะคะ
ลงย้อมของ
ก่อนที่จะอบรมก็สอนเกษตรกรให้ทำค่ะ
ได้กลิ่นมะขามด้วยนะคะเนี่ยใช่ไหม มี
ใช้
ไอ้ตัว
ใช้
ใบไม้มาวางค่ะพอ
นี้เป็น
เปรี้ยวเปลือกมะขามเนาะ
เอาสี
ใช่
เปรี้ยวมะขาม
สีพวกนี้คือสีจากใบไม้
มันจะมีมะขามอะค่ะ
แล้วก็เอา
อืมกลิ่น
ที่ส่วนผสม
เอาสีของครามมาทับเป็นสีพื้นผ้า
แต่พวกเนี้ยถ้าสมมุติว่าเราจะย้อมเราถึงจะปรุง
เป็นหม้อคราม อืมอันนี้ยังไม่ได้
พี่พี่คะ
ใช่ยังไม่ได้
ปรุงนะ
อันนี้สีพื้นอะไรคะ
ปรุง
สีชมพู
สีชมพูนี้เป็นห่มเอ่อเดี๋ยวนะประดู่
ป่าหรือเปล่าอ๋อประดูเหรอคะ
ประดู่ใช่ประดู่ค่ะ
ประดูให้สีชมพู อันนี้ใบดาวกระจายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เป็นดาวกระจาย
นี่ดอกดาวกระจาย
ใช่ค่ะ
อันนี้ใบอะไร
อันนี้ใบใบกุหลาบอะค่ะต้นกุหลาบ
อืม ใบก้านคอ ได้สี
เขาเรียกอะไรก้านของใบก้านของ
ต้นต้น
ต้นเอ่อต้นปีบ
อ๋อ
ใบต้นปีบ
อ๋อไอ้อยู่ข้างบนเราใช่ไหม
อืม
อ๋อ ผมใช้หลายอันก็เลยสับสนนิดนึง
มีอุปกรณ์ค่ะ
ตัวนี้มะกรูดค่ะ ตัวนี้มะกรูด ใช่ค่ะ เป็นเอาเหลือง มะกรูดแล้วก็ แล้วก็ฟางฟาง
นี่คือจุดที่เขาก่อหม้อครามนะคะสำหรับทำน้ำย้อม
สารส้มค่ะ
สารส้มอ๋อต้องบดละเอียดอย่างนี้เลย อืมต้องตำ
แต่พวกนี้มันต้องใช้
ใช้เครื่องปั่นไม่ได้เนาะ
ต้มอ่ะ
ไม่ค่ะ
<laughs>
ต้มรับรองแล้วก็ค่อยไปย้อมได้แต่ที่นี้เป็นงาน
เหมือนมันออกสีชมพูชมพูเนาะ
มัน
เอาใบไม้ไปวาง
ชมพู
มันติดไอ้นี่
มันติดจาก
ข้างค่ะ
อ๋อจากข้างคกอืม
เครื่องปั่นกับมือค่ะ สีมือ
ขวัญตาผ้าไทยนี่จะมีครบหมดเลยนะคะ บริเวณที่ทอบริเวณมัดย้อม บริเวณที่จัดแสดงสินค้า รวมทั้งสอนทักษะต่างๆ ที่เกี่ยวกับเรื่องของผ้าและการเพิ่มมูลค่านะคะ ส่วนตัวนี้ก็คือ Eco Print นะคะ
ใบดาวกระดอกดาวกระจายใช่ไหมอันนี้
ใช่ค่ะดอกดาวกระจาย
แล้วอันนี้
ตัวนี้ตัวนี้เป็นใบอะค่ะ เป็นก้านใช่ใบของดาวกระจาย
ใบดาวใบดาวกระจายอันนี้ใบผงชูรส
ใช่ค่ะ
เหมือนเมเปิลเลยนะคะเนี่ย
อันนี้ดอกดาวกระจาย
อืมเก๋มาก
ค่ะ
ปิดท้ายที่หนองบัวลำภูกันที่ร้านสุวรรณลาบเป็ดค่ะ อร่อยมาก